สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sansanee Ratruang ยิ้มนะคะสำหรับทุกคนที่นี่จะรู้จักยิ้มในนามว่า Smile วันนี้นะคะ ยิ้มจะมาพาทุกท่านไปรู้จักกับ Les Roches Jin Jiang International Hotel Management College ค่ะ และนี่นะคะก็คือ Flavor Restaurant ค่ะ เป็น Restaurant ที่เราเพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คอนเซ็ปต์ของที่นี่ก็จะเป็นด้าน à la carte ค่ะ แล้วก็ Quick Service ค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะก็คือโซน banquet ส่วนด้านนี้จะเป็นด้าน restaurant ค่ะ ด้าน restaurant เราจะเสิร์ฟแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ โซนนี้นี่เองที่จะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าเราจะเสิร์ฟผู้คนยังไง เราจะ greet the guest ให้เข้ามาใน restaurant ยังไงให้ถูกวิธีค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะ เราเรียกกันว่า Demo Kitchen ค่ะ เป็นห้องที่คุณจะได้เรียนทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติค่ะ อย่างที่คุณเห็นด้านหลังยิ้มเลยนะคะ หลังจากคลาสที่คุณเรียนว่าเอ๊ะกาแฟมีความเป็นมายังไง คุณจะได้เรียนรู้ที่จะทำด้วยของจริงเลยค่ะ และที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ห้องเรียนแน่นอนค่ะ และยังมีกิจกรรมอื่นๆมากมายให้นักเรียนได้ร่วมกันทำอย่างเช่นห้องนี้เลยนะคะ Dance Studio ค่ะ และสำหรับที่นี่นะคะ Student Lounge ค่ะ ไม่ว่าจะช่วงว่างระหว่างคาบ ไม่ว่าจะเลิกเรียนหรือว่าช่วงว่างระหว่างวันนะคะ เราจะใช้ที่นี่เป็นที่ประชุมงานศึกษางานแล้วก็อ่านหนังสือค่ะ เหตุผลเลยนะคะที่ทำให้ยิ้มเลือกมาศึกษาต่อที่ประเทศจีน โดยเฉพาะที่นี่เลยค่ะเซี่ยงไฮ้ เพราะว่าที่นี่มีการเดินทางเข้าออกนอกและในประเทศของชาวต่างชาติ เพื่อที่จะมาติดต่อสื่อสารทางธุรกิจที่สูงมาก และนั่นก็คือโอกาสดีๆเลยค่ะ ที่จะทำให้ตัวยิ้มเองได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับชาวต่างชาติเหล่านั้น และแน่นอนเลยนะคะ อีกหนึ่งเหตุผลหลักค่ะภาษาจีน คุณจะเห็นได้ว่าอัตราการเจริญเติบโตของประชากรจีนอยู่ในลำดับที่สูงมาก และถ้าคุณสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับพวกเขาเป็นภาษาจีนได้ มันจะทำให้คุณได้รับผลประโยชน์มากมายเลยค่ะ และ 3 สิ่งเลยนะคะ ที่ยิ้มรู้สึกประทับใจมากหลังจากที่ยิ้มเริ่มมาศึกษาต่อที่นี่ 1 เลยค่ะ ยิ้มรู้สึกมั่นใจว่ายิ้มได้รับ standard เดียวกับที่สวิตเซอร์แลนด์ และอย่างที่ 2 เลยนะคะ บุคลากรทุกท่านคณาจารย์ทุกท่านที่นี่มีประสบการณ์ตรงมาจากสายงานการโรงแรม ซึ่งเวลามี case study ในห้องอาจารย์สามารถที่จะ เล่าถึงประสบการณ์ และสามารถที่จะบอกยิ้มได้ว่าเคสนี้เราต้อง greet the guest ยังไง ต้อง solve the problem ยังไง ซึ่งมันทำให้เรารู้ ว่าอะไรที่เราต้องแก้ และอย่างที่ 3 เลยนะคะ เรื่อง connection ค่ะ นอกจากที่ยิ้มจะได้มีเพื่อนเป็นคนจีนแล้ว ยิ้มยังได้รู้จักเพื่อนที่มาจากรอบโลกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น South Africa อเมริกาเอง หรือว่าออสเตรเลียรวมถึงยุโรปด้วยค่ะ